สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autostation ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ Toyota Driving Experience หรือว่า ที เด็ก ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเปิดตัวของ New Toyota Camry สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่ค่าย Honda เพิ่งเปิดตัว Accord ไป Toyota ไม่ยอมครับ รีบเปิดตัว Camry ใหม่ มาชนกันเลยทีเดียว ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ ราคาเท่าไหร่ มีการปรับตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ไปตามมา
สำหรับ Toyota Camry ใหม่นะครับจะเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่นะหรือว่าเป็นโฉม Minor Change นั่นเองนะครับโดยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายในแล้วก็มีการเพิ่มระบบความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงภายนอกคันนี้ Toyota Camry ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้ารูปแบบใหม่ที่ปรับภาพลักษณ์ให้ตัวรถเนี่ยมันดูสปอร์ตและก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นและก็ในรุ่นไฮบริดโคมไฟหน้าเดิมที่ทำเป็นสีอมฟ้าเนี่ยก็มีการปรับลดสีอมฟ้าตรงนี้ออกนะครับรุ่นไฮบริดก็จะเป็นโคมไฟหน้าที่เป็นสีใสเหมือนกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เข้ามาช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตให้กับ New Toyota Camry สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็จุดสุดท้ายของดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือในเรื่องของวัสดุไฟท้ายนะครับจะเห็นได้ว่าไฟท้ายเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเม็ดคริสตัลหลายๆเม็ดเรียงต่อกันนะในช่วงของดีไซน์ไฟท้ายตรงนี้ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนภายในครับมีการปรับลวดลายการตกแต่งใหม่ให้มันดูพรีเมียมหรูหรา luxury มากยิ่งขึ้นนะครับโดยคอนโซลหน้านะครับจะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับทั้งคอนโซลหน้าแล้วก็คอนโซลกลางส่วนจอตรงกลางที่เป็นระบบ Infotainment เนี่ยปรับขนาดใหม่จากเดิมที่มีขนาด แปด นิ้วขยายเพิ่มขึ้นเป็นขนาด เก้า นิ้วตรงนี้ก็ยังคงรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็มีระบบการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect มาให้แล้วก็มีการเปลี่ยนวัสดุพวงมาลัยใหม่เป็นแบบ Soft Touch ผิวสัมผัสนุ่มนะครับให้ความรู้สึกที่หรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็มีการเปลี่ยนวัสดุใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงรูปแบบ layout การควบคุมการเปิดปิดกระจกตรงนี้ก็มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วย ส่วนระบบความปลอดภัยอย่างที่ได้แจ้งไปตอนต้นว่ามีการปรับเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามานะครับก็จะมีด้วยกันได้แก่ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ พี ซี เอส ที่เพิ่มระบบตรวจจับคนและคนขี่จักรยานเข้ามาด้วยระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ดี อาร์ ซี ซี หรือว่า Dynamic Radar Cruise Control นะครับครั้งนี้เป็นแบบ All Speed และนะก็จะมีระบบลดความเร็วอัตโนมัติขณะเข้าโค้งด้วยรวมไปถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ แอล ที เอ ตรงนี้ New Camry สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ใส่มาให้แล้ว นอกจากนั้นยังมีในเรื่องของระบบ Toyota Safety Sense ที่ยังเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้แก่ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลัง ตรงนี้มีมาให้แล้วก็กล้องมองภาพรอบคันที่เป็นแบบ Bird Eye View นะ ก็เป็นภาพมุมสูงมองเห็นรอบคันเลย ตรงนี้ Camry สองพันยี่สิบเอ็ด มีมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับ Toyota Camry ใหม่นะครับ มีการตัดรุ่นย่อย สองจุดศูนย์ จี นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยออกไปนะครับ แล้วก็มาแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นก็คือ สองจุดห้า Sport นะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็ตัวกระเถิบขึ้นมาก็จะเป็น สองจุดห้า Premium นะครับ เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะเป็น สองจุดห้า ทั้งหมดแล้วสำหรับ New Toyota Camry สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนตัว Hybrid นะครับ ก็มี สอง รุ่นเหมือนเดิมนะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นของตัว Hybrid เนี่ยก็จะเป็น สองจุดห้า HEV Premium นะ อันนี้ตัวเริ่มต้น Hybrid แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ สองจุดห้า HEV Premium Luxury นะ เท่ากับว่า Toyota New Camry สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย แบ่งเป็นรุ่น Hybrid สอง ตัวนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สอง ตัว แล้วก็จะมีออปชันต่างๆที่แตกต่างกัน ส่วนสีภายนอกเนี่ย ก็จะมีให้เลือก หก สี โดยมีสีใหม่ก็คือสี Metal Steam นะครับ อันนี้เป็นสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็สีภายในเนี่ย มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำ แล้วก็สีเบจ ก็จะแตกต่างกันแล้วแต่สีตัวถังภายนอกเป็นแบบไหน
และนี่ก็คือรายละเอียดการเปิดตัวของ New Toyota Camry สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรถูกใจหรือไม่นะครับ เทียบกับ Accord แล้วคุณชอบรุ่นไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งนะ สัก สอง อาทิตย์เราก็น่าจะได้ทดสอบขับขี่ New Toyota Camry สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวเราจะนำคลิปรีวิวมาฝากกันอีกที วันนี้เป็นการเปิดตัวก่อน ส่วนราคาจำหน่าย เดี๋ยวเราจะขึ้นเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ใต้ description เราจะมีเป็นข้อมูลการเปิดตัวทั้งหมดก็สามารถตามเข้าไปอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 AutoStation ของเรานะครับ สุดท้ายครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Autostation ให้ผมด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวหรือการเปิดตัวรถรุ่นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ